สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงงาน AJP-07 นะครับ ตัวนี้เป็นวงจรไฟกระพริบรูปหัวใจนะครับ มีคำว่า I แล้วก็ love love เราใช้เป็นรูปหัวใจกระพริบสีชมพูนะครับ U ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้วงจรชุดคิดของเรานะครับ ก็ใช้วงจรไฟกระพริบโดยใช้ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เราในชุดคิดเราก็จะมีวงจรให้อยู่ในใบงานให้นะครับ การต่อง่ายๆครับ ก็คือเรา ต่อตาม อุปกรณ์ที่วางไว้ในแผ่นใบงานนะครับ แนะนำให้พ่นสีดำก่อนนะครับ เนื่องจากชุดที่ของเราจะเป็นแผ่นปริ้นธรรมดานะครับ เป็น handmade นะครับ ไม่ได้ทำจากโรงงานนะครับทำด้วยมือนะครับ เราสามารถเข้ามาสั่งได้นะครับ ชุดนี้ก็ลงอุปกรณ์ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว นะครับ ส่วนสีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ แล้วแต่ท่านที่ทำเลยนะครับ แต่ว่าเวลาสั่งกับเราเราจะเป็นสีขาวกับสีชมพูอย่างนี้แหละครับ ให้ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขั้วฐาน 9 โวลต์ให้นะครับ ก็ใช้ฐาน 9 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นกระพริบนะครับ ตัวนี้ ถามว่าถ้าสมมติกระพริบ ความเข้มสูงกว่านี้ได้ไหมหมายถึงแสงนะครับ ก็เราทำได้ครับ แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนตัว R เองนะครับ เพิ่มคือลดตัว R แสงจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าแค่นี้ก็สวยงามแล้วครับ คงไม่ต้องการแสงเยอะกว่านี้นะครับ ถ้ามันจะแสบตานะครับ ยังไงถ้าสนใจชุดคิดนะครับโครงงาน AJP-07 ยังไงก็เข้ามาสั่งกับทางเพจของเรานะครับ AJPelectronic นะครับ ยังไงขอฝากโครงงาน AJP-07 อันนี้อีกอันหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ